ที่คุณอนุทินออกมา มีการพาดพิงถึงคุณเศรษฐาในเรื่องของการขึ้นเวทีปราศัยส่วนตัวคุณเศรษฐาพออ่านเนื้อหาทั้ง
ครับ
เจ็ดแปด ข้อของคุณอนุทินแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะนอกเหนือจากการโพสต์ทวิตเตอร์
ก็เป็นเรื่องของการเมืองครับก็มีการผมก็ตอบผมก็ตอบไปแล้วผมก็ทวิตเตอร์ตอบไปแล้วเหมือนกันนะครับก็ไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของประเด็นการหาเสียงเราเป็นเรื่องของนโยบาย นะครับเรื่องของไม่ใช่เป็นเรื่องของบุคคลเป็นเรื่องที่เราเห็นต่างเรื่องนโยบายมากกว่า นะครับ
การที่คุณอนุทินระบุแบบนี้เนี่ยมันทำให้คุณเศรษฐาเข้าใจบริบทของการเมืองมากขึ้นไหมคะว่า
ไม่เข้าใจเท่าเดิมครับเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
รู้ดีอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร
ค่ะไม่ได้ไม่ได้ถือโกรธหรือเคืองอะไรใช่ไหมคะ
ครับ ไม่มีไม่โกรธกันหรอกครับก็เป็นน้องเหมือนกันนะเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิมไม่ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ
ค่ะ
ล่าสุดคุณอนุทินบอกว่าจะให้เป็นเอกสิทธิ์ของผู้สมัครสสทั่วประเทศในการยื่นฟ้องเพราะมองว่าการปราศัยของคุณเศรษฐาเข้าข่ายทำให้พรรคเสียหาย
ครับก็เป็นเรื่องของพรรคก็เดี๋ยวพรรคแผนกกฎหมายของพรรคคงจัดการตอบโต้หรือว่าแก้ต่างกันไปนะครับเป็นเรื่องของพรรคการเมืองนะครับ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมคะหลังจากนี้ในการปราศัย
เราก็รอตู้อยู่แล้วนะครับอะไรที่เขาคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ประชาชนพี่น้องประชาชนควรจะทราบผมก็จะเผยแพร่ต่อไปนะครับ
เรื่องกัญชายังยืนยันตามคำปราศัยแบบเดิมใช่ไหมคะ
ยืนยันครับยืนยันว่าไม่เอากัญชาเสรีครับกัญชาเพื่อการแพทย์อย่างเดียวครับ ชัดเจนครับ
คือการที่คุณอนุทินออกมาตอบโต้คุณเศรษฐารุนแรงแรงถึงขนาดนี้ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเมื่อวันสองวันที่แล้วยังมีการเหมือนทอดไมตรีว่าจะจะ จะจับมือกับพรรคเพื่อไทยอยู่อันนี้มันดูว่ามันจะมีอะไรแปลงมีนัยยะอะไรไหมคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าการที่คุณอนุทินเขียนใน
ค่ะ
Facebook เมื่อคืนนี้ มีนัยยะอะไรว่าอันนี้ต้องถามคุณอนุทินเอง นะครับส่วนส่วนเราชัดเจนนะครับเราเราร่วมพรรคการเมืองที่ นโยบายไปด้วยกันได้ ไม่เอารัฐประหารชัดเจนครับ
ค่ะ
การตอบโต้กันแบบนี้หน้าสื่ออะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะกระทบกับการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งไหมครับ
การจัดตั้งรัฐบาลต้องขึ้นอยู่กับคะแนนเสียงที่พี่น้องประชาชนมอบให้ครับ เป็นเรื่องสำคัญมากสุด
แสดงว่า ไอ้ปัญหาที่มีการตอบโต้กันไปมายังไม่ อ่ายังไม่มีผลกับหลังเลือกตั้งใช่ไหมฮะ
สำหรับผมไม่มีนะผมคิดว่าคะแนนเสียงของประชาชนนะคือเสียงที่สำคัญที่สุดนะครับ
ครับ
ภูมิใจไทยเขาเสนอว่าต้องเอ่อพร้อมที่จะผลักดันกฎหมายควบคุมกัญชาที่เขาเสนอมา ถ้าร่วมรัฐบาลกันตรงนี้เพื่อไทยมองไงครับ
ก็ต้องไปถึงจุดนั้นค่อยว่ากันแล้วกัน ตัวเลขมาก่อนวันนั้นว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ นะครับกัญชาเพื่อการแพทย์อย่างเดียวครับ พรรคเพื่อไทยชัดเจน ถ้าจะร่วมกับเราก็ต้องกัญชาเพื่อการแพทย์อย่างเดียว